สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผม MaiGG นะครับวันนี้เราจะมาดูคลิป100วันในโลกของ Minecraft Pixelmon กันนะครับในการชีวิตรอดของเราจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยเอาละครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป100วันในโลก Minecraft นะครับอย่างแรกนะครับในวันแรกเราได้ Ultra Ball มานะครับแล้วก็ได้ XP Share มานะเราพยายามจะตีกับหนอนตัวหนึ่งที่อยู่บนต้นไม้นะคนโปเกมอนที่เราเลือกมาตัวแรกก็คือ เคโรมัสึนะครับแล้วเราก็เดินทางมาเจอหมู่บ้านนะครับในวันแรกเลยนะทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่ดวงดีไม่ได้เดินไกลมากนะแค่ข้ามภูเขามาก็เจอหมู่บ้าน แล้วก็เจอยิมด้วยทุกคนเราก็พยายามสำรวจยิมนะเพราะในยิมมันมีของที่เราจะมาทำเครื่องตีบอลได้นะครับแล้วเราก็ได้เดินทางไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ในหมู่บ้านนะคนและ achievement ก็ขึ้นเราก็ได้เตียงนอนมานะทุกคนเราทุบกล่องยานะครับแล้วก็เอากล่องยานั้นเอายาในกล่องนั้นนะครับไปขายที่โปเกมาร์กนะครับแล้วเราก็ได้ซื้อ Great Ball มาแบบมหาศาลเลยทุกคนพอเราขายเสร็จนะเราก็ซื้อ Great Ball มาแบบว้าวเยอะมากทุกคน หลังจากพอเราซื้อ Great Ball เสร็จนะทุกคนนะ เราก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะทุกคนพอซื้อ Great Ball เสร็จในวันแรกเรื่องดีๆก็เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าเหมือนกันที่ เราไม่สามารถจับเอนเต้ได้ พอโปเกมอนเราเวลน้อยเกินไปนะทุกคนเห็นไหมทุกคนเอนเต้เกิดนะทุกคนแต่ว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้ก็แค่เก็บเวลไปนะทุกคนเสร็จแล้วนะพออย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราเดินหาโปเกมอนที่น่าสนใจไปเรื่อยทุกคนตอนแรกเราคิดจะโปเกมอนต่อสู้แต่เราก็เจอโปเกมอนต่อสู้ตีแต่มันยังเป็นธาตุไฟอยู่ยังเป็นไม่มีธาตุต่อสู้ทุกคนก็คือ ฮิโกซารุนะคนก็คือเจ้าลิงไฟ ในภาค อะไรสักอย่างของโปเกมอนเนี่ยปล่อยไปเราลืมแล้วเราพยายามจับฮิโคซารุอยู่นานมากนะทุกคน พอเราจับฮิโคซารุน่าจะเกือบได้แล้วทุกคน ไม่แน่ใจอ่ะพอเราจับได้ทุกคนมันก็หมดวันแรกไปแล้วไง เราก็อย่าไปเจอกันในวันที่2แล้วเราก็เข้าสู่วันที่2ทุกคนในวันที่2เราก็กระโดดลงมาจากหลังคาปุ๊บแล้วเราก็ได้เงินมาจากการแบบเราไปสำรวจพื้นที่นะทุกคนเราไปสำรวจพื้นที่มาเราได้แบบเงินเยอะมากแล้วเราก็พยายามจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียงกันทุกคนเห็นไหมมันอยู่ใกล้กันมากเลยพอเราวาร์ปไปปุ๊บเราก็เจอแบบราคาบอลที่ถูกมากทุกคนเราก็เลยซื้อ Timer Ball มาจำนวนแบบ30กว่าลูกทุกคนแล้วก็ไปซื้อ Ultra Ball ที่เหลือมาเพราะ Timer Ball มันต้องใช้เวลาไงทุกคนก็ซื้อ Ultra Ball แบ่งๆมาด้วยแล้วก็ เนี่ยทุกคนมาตอนคืนเราก็ใช้บอลอย่างคุ้มค่ามากเลยทุกคนเราจับโกโกกาละก่อนนะทุกคนก็คือนกเหล็กในภาคนั้นแล้วก็เจอแอปโซนะทุกคนพอเจอแอปโซแล้วก็พยายามโยนบอลสดทุกคน เพราะเราไม่รู้จะจับได้หรือเปล่าไงทุกคนแต่สุดท้ายเราก็จับได้จริงๆด้วยแล้วก็พยายามเก็บเวลไปเรื่อย เดินเก็บเวลไปในวันที่2แล้วเดินไปเจอน้องเต่าน้ำทุกคนน้องเต่าน้ำนี่คือน่าสนใจมากเพราะว่ามันโปเกมอนกาล่าตอนนั้นเรายังไม่รู้ไงแบบว่าโปเกมอนตัวไหนมันแบบน่าสนใจไม่น่าสนใจเราจับโปเกมอนกาล่าเกือบทุกตัวที่เราเจอนะทุกคน ยกเว้นไอโกโลนกาล่านะที่เราไม่คิดจะสนใจมาเลยไปแค่เป็นแค่ตัวเก็บเวลให้ พี่โคซารุกับ เกโคกะก่อนทุกคน แล้วก็พยายามจับเจ้าเต่าน้ำนี่ไปเรื่อยๆนะคนพอจับไปจับมาปึ๊บอ้าว ฮิโกซารุพยายามวิทยาการล่างแต่ว่าเลยไม่ให้วิทยาการทุกคนแล้วก็วิทยาการเกโคกะก่อนก็เลยเป็นเกโคกาชิระทุกคน พอได้เกโคกาชิระปุ๊บเราก็พยายาม craft PC นะทุกคนพอ craft PC เสร็จแล้วก็พยายาม craft ไป craft มา craft ไป craft มา craft ได้ทุกคนจริงๆอันนี้นานมากเลยในการหาของ PC และฮิโคซารุก็วิทยาการล่างเป็น อะไรสักอย่างล่างสอง โนกาซารุมั้งทุกคนน่าจะโนกาซารุ สุดท้ายทุกคนแล้วก็พยายามแล้วนกเหล็กเราก็วิทยาการยิงด้วยทุกคนแล้วจับไอ้ต้นหอมมา คิดว่าต้นหอมน่าจะใช้ได้ทุกคนแต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้ใช้ต้นหอมอยู่ดีแล้วก็ได้มูมะมาด้วยนะอันนี้คือเราไปเจอหอคอยโกสมาแล้วก็จับมูมะมา พอถึงวันที่3ทุกคนรู้สึกว่าอาหารเรามีน้อยเราก็เลยทำฟาร์มมันฝรั่งในนอกรอบไว้นะไม่ใช่วันที่3จริงๆมันอีกหลายวันมาแล้วโอ้โห แล้วเราก็แบบพยายามทำฟาร์มมามันต้องเรียกว่าคลิปที่3ใช่ไอ้นั้นไอ้ครั้งที่แล้วคลิปที่2นะทุกคน ปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเราก็เอามันฝรั่งมาเผากับเตาเผาจนเป็นมหาศาลแล้วมันอยู่ช่วงคริสต์มาสพอดีทุกคนกล่องมันก็เลยเปลี่ยนไปทุกคน ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วว่าอยู่ช่วงเดือนไหนใช่ไหมคลิปเนี้ย <laughs> แล้วก็มีการสร้างบ้านมีการทำฟาร์มคอมมีการสร้างสะพานขึ้นมาเยอะแยะเลยทุกคน แล้วตอนนี้ตอนเรากำลังรีวิวบ้านมีทีวีมีอะไรที่เราข้าง craft มาทุกคนPC ตู้เย็นทุกคน แบบมันมหาศาลมากเห็นไหมแล้วเราก็ได้เข้าไปตียิมทุกคน แล้วแบบอยู่ดีมันก็โอ้โหใช้ไดแม็กตบเราอะทุกคน เราก็เลยใช้เกลโคชาที่เป็นร่าง2เลเวล28ไล่ตบยิมเวล16ทุกคนถือว่าเป็นการรังแกสุดๆไปเลย แล้วก็พยายามเดินตามหาเพราะโซเนอัตเกิดทุกคน แล้วก็ใครจะไม่นึกว่าดวงดีเราดูนะทุกคนเราโยน Quick Ball แค่2ลูกทุกคน2ลูกเราได้เซเนอัตมาแล้วตัวหนึ่งเพราะตอนคืนหลังจากเราตียิมเสร็จใช่ไหมโอ้โหเนคอสมาเกิดอีกเราโยน Quick Ball ปุ๊บได้เนคอสมาเลยทุกคนเห็นไหมมันเป็นแบบอะไรที่ดวงดีคือเราไม่ได้เสียอะไรมันเกิดตามปกติทุกคน เอาละทุกคนพอเข้าสู่ ในคลิปต่อมานะคลิปต่อมานี่น่าจะประมาณไม่แน่ใจวันไหนเราขึ้นวันไว้ให้ด้านบนนะทุกคนแต่เป็น EP ที่4เราพยายามทำเครื่องเพาะฟอสซิลทุกคน คือเราได้ฟอสซิลมาจากตามยิมอ่ะโดยการใช้ pickaxe โชคลาภขุดมาเนี่ยคือเยอะมากเราพยายามทำเครื่องฟอสซิลเห็นไหม เราพอเสร็จเราก็เอามาตั้งตึ๊ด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 อย่างละ3เครื่องทุกคนแล้วก็เอาฟอสซิลมาใส่ปุ๊บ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 เราได้ฟอสซิลมาเยอะพอสมควรนะในการใช้ pickaxe โชคลาภขุดมาเพราะมันมี2ยิมไง2ยิมมาได้เยอะแล้วก็ใส่ไปพลุบพลุบ มีน้องเต่าตัวหนึ่งแล้วก็เก็บเวลปุ๊บปุ๊บเกโคกะก็เลยวิธีการกลายเป็นร่าง3ทุกคนอาจจะพูดเร็วไปหน่อยต้องขอโทษด้วยร่าง3ปุ๊บแล้วก็เลยเล่นเล่นแล้วก็กลับมาได้ฟอสซิลครบทุกตัวทุกคนกลับมาตอนได้ฟอสซิลครบเลยมันจะนาน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ให้รีวิวให้ดูว่ามีตัวไหนตัวไหนบ้างนะทุกคนใครไม่ทันกลับไปดูคลิปนั้นได้นะ พื้พอเข้าสู่วันต่อมาใช่ไหมทุกคนเราต้องออกเดินทางเราเลยพยายาม craft บอลเพราะว่าจับเทพเนี้ยซื้อบอลมันก็ไม่ทันใช่ไหมเราก็เลยพยายาม craft บอลเลยทำเครื่องตีบอลทุกคนเราก็เรียก EP นะว่า EP ตีบอลนะทุกคน เราก็ไปหาลาวาหาอะไรมาแล้วก็ยัดแล้วก็เกิดการค้างขึ้นนิดหน่อยแต่ว่า เราก็ยังไปกันได้ทุกคนเราก็เลยติ๊ด ในการ craft บอลไปเรื่อย Dark Ball Quick Ball Timer Ball Level Ball นี่คือบอลหลักๆที่เราใช้นะทุกคน Level Ball เราอาจจะใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ Timer Ball เราค่อนข้างใช้เยอะกับ Dark Ball แล้วก็ Ultra Ball นะทุกคนเพราะ Dark Ultra Ball อาจจะเป็นตัวแบบที่ช่วยจับเร่ง turn ให้ใช้Timer Ball ได้ส่วน Quick Ball ก็จับโปเกมอนแรกๆส่วน Level Ball น่ะถ้าเจอเทพมันก็ช่วยอะไรไม่ค่อยได้ก็เลยไม่ craft เยอะไงทุกคน ปึ๊บแล้วก็เลยครับบอลดูบอลในตัวเราที่มีจำนวนเยอะมหาศาลทุกคน แต่จริงๆอ่ะ EP นี้ใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะทุกคนต่อมาพอ EP ต่อไปก็เข้าสู่วันที่เท่าไหร่ก็ดูตามเลขที่บอกทางมุมซ้ายไม่ก็มุมขวาเราก็ได้มีโปเกมอนอัปเดตมามากมายแล้วเราก็ รู้สึก EP นี้จะได้กำไรมาแล้วด้วยเราก็เลยไปอัญเชิญเซเลบีทุกคน อัญเชิญเซเลบีแซงกูดเราเวล65เพราะจับมาด้วยดวงดีใช่ไหมทุกคนแล้วโยนเข้าไปอันนี้เราใช้ GS Ball นะคนมันก็เลยออกมาเป็นเซเลบีตัวปกตินี่คือสารเซเลบีสารแรกนะทุกคนเราพยายามจับด้วย Quick Ball ตอนนั้นเรายังไม่ทันคิดถ้าเราใช้ท่าต่อสู้ใส่เซเลบีแล้วใช้ False Swipe อะเลือดมันจะเหลือ1พอดีทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้เราก็เซเลบีมันก็ฮิวได้เราก็พยายามตีเข้าไปเห็นไหมแล้วไอ้แชงกูดเราตายเราก็ต้องเอาตัวออกมาแทงแล้วก็ใช้ Ultra Ball ไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้เอา Timer Ball จนเราจับเซเลบีตัวนี้ได้ทุกคน ปึ๊บต่อไปเราก็เลยไปที่ตัวต่อไปเลยเราใช้Ultra Ball เป็น Ultra Beast เป็น Beast Ball ไม่ใช่ Ultra Ball เป็น Beast Ball ทุกคนจริงๆเราเห็นสีปกติจริงๆไม่ใช่สีปกตินะทุกคนมันเป็นสีพิเศษพอมา EP ต่อมามันเข้าสู่ช่วงสงกรานต์ใช่ไหมทุกคนเราก็เลยมาทำ challenge จับโปเกมอนน้ำ20ตัวทุกคนพอทำ challenge จับโปเกมอนน้ำ20ตัวใช่ไหมเราก็เลยแบบเจอลาติอัส ลาติโอส แล้วก็อีกหลายตัวเลยทุกคน แล้วก็มีมานาฟี่ แล้วก็มีลาติอัสเกิดตอนจับมานาฟี่เห็นไหมทุกคนมันจะเป็นตามวิดีโอที่เราเห็นเลยคือแบบเราไม่ได้โกงไม่ได้อะไรมันเกิดตามปกติจริงๆนะ แล้วแบบใครจะไปนึกว่าแบบเทพจะเกิดวันเดียว3ตัวคลิปนั้นก็เลยเป็นคลิปสงกรานต์ที่แบบดีมากอะทุกคน เห็นไหมแล้วก็มาเจอลาติอัสอีก แต่ลาติอัสตัวนี้โยนจับยากเราวิ่งตามมานานมากเลยทุกคน ฮูแต่ว่าลาติอัสตัวนี้ตีไม่ค่อยแรงแล้วทุกคนชังกูดเราก็เวลค่อนข้างเยอะแล้วด้วย เราก็มี Timer Ball มีตัวแท้งอยู่ทุกคนเราก็จับลาติอัสตัวนี้ไปได้แบบง่ายๆชิวๆ แล้วพอมา EP ต่อมาคนเราก็ได้ทำการออกเดินทางอันนี้เราเดินทางมาแล้วนะเรามาเจออีวีในป่าเราขอตัดมาตอนนี้เลยนะแล้วก็เลยใช้ Level Ball ในการจับ EV ทุกคนคือเราได้เดินทางแล้วจับเจอโปเกมอนอะไรแบบมหาศาลมากทุกคนเนี่ยแล้วอยู่ดีก็มีวิลิซิออนเกิด พอวิลิซิออนเกิดเราก็เลยแบบ อุ้ยโหไม่ได้แล้วโปเกมอนเราเยอะขนาดนี้ต้องจับเทพได้มั้งแล้วล่ะ แล้วก็จับวิลิซิออนมาแบบ ค่อนข้างยากนะทุกคนเพราะมันเป็นโปเกมอนต่อสู้โปเกมอนส่วนมากของเราแพ้ท่าต่อสู้ทุกคน เราก็เลยแบบโอ้โหจะจับได้ไหมเนาะ แต่สุดท้ายทุกคน ไม่มีอะไรเกินความพยายามทุกคน แล้วก็เลยจับได้ฮิโคซารุตัวเดียวเนี่ยแทงจะจับวิลิซิออนเกือบได้ทุกคนแล้วมีเกโคกะพอจับได้ปุ๊บใช่ไหมเจโนเซกเกิดแต่ว่าเจโนเซกตัวนี้เราลดละความพยายามทุกคน เราตีมันตาย เราตีมันตายแล้วเรากลับมาเจอแบบแทนเจโนเซกเราก็เลยเจอลูจาบูทุกคนแบบแล้วเป็นโปเกมอนที่เราชอบมากใช่ไหมเราก็จับได้ด้วยนะแล้วก็เอาลูจาบูเข้าทีมแทนตัวอื่นนะทุกคนเราเลยตัดมุคุโร่ออกแล้วก็ใช้ลูชาบูแทน ระหว่างนั้นน่ะทุกคนใช่ที่บอกที่หายไปช่วงพักอะ เราได้จับแบบพวก Ultra Beast มาได้หลายตัวมากเลยนะเราเข้าไปในโลก Ultra มาที่เราไม่อยากอัดเพราะว่ามัน lag ไงทุกคนพอมันต่อมาเราหาโปเกมอนในตำนานไม่เจอเราก็เลยมานั่งถางป่ากัน เพราะมันหาเจโนเซกยากเลยถางป่าให้หมดเวลามันเกิดจะหาง่ายๆไงทุกคน ปึ๊บปึ๊บถางไปถางมาถางไปถางมาถางไปเรื่อยๆใช่ไหม ไม่เหลือทุกคนในตอนเช้าอย่างมันก็ต้องมีเอนเต้เกิดใช่ไหม แน่นอนทุกคนเราถางป่าไปเรื่อยๆใน EP นี้ก็ถางไปก่อนแต่ไม่รู้เอนเต้เกิด EP นี้หรือเปล่านะเราจำไม่ได้ละ แล้วก็ถาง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 ตีเก็บเวลปุ๊บปุ๊บเลยเอนเต้ก็เกิดจริงๆทุกคนแล้วก็มาปึ๊บสู้กับเอนเต้รู้สึกเอนเต้ตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่เราจับนะทุกคน หลังจากเราตีเอนเต้ตายมาหลายตัวตัวนี้เป็นตัวแรกที่เราจับนะเพราะเอนเต้ปกติเป็นโปเกมอนแค่หมาโง่แต่มันจับยากอะทุกคน แล้วมันจะไปทำอะไรได้ใช่ไหมเอนเต้เราก็ไม่ได้ใช้จับมาก็แค่มาประดับคลังเฉยๆแล้วก็พยายามจับปุ๊บปุ๊บปุ๊บรู้สึกเอนเต้เราจะจับนะเราจะไม่ได้ตีตาย เจโนเซกนี่รู้สึกจะไปอีก EP ต่อไปเลยนะทุกคน ก็ประมาณนั้นแหละไม่รู้ว่าตอนนี้ เราจะจับดานแค่ไหนวะเอนเต้ตัวเนี้ย คือเราเอาโปเกมอนออกมาแทงด้วยไงทุกคนมันก็เลยดูแบบนานนานนานไปมากเลย ปึ๊บ มาลุ้นกันว่าเราจะจับเอนเต้กันได้ไหมทุกคนแต่ทุกคนถ้าดูในคลิปทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่ามันจับได้อยู่แล้วเอนเต้ตัวเนี้ย สรุปแล้วว่าใน Minecraft ตอนนี้ก็น่าจะผ่านมาประมาณครึ่งนึงได้แล้วเพราะมันเลย EP สงกรานต์มาแล้วก็แปลว่าน่าจะผ่านมาเกือบ100เกือบ90หรือเท่าไหร่วันได้แล้วแต่ว่ารู้สึกจะไม่ได้มาเจอเอนเต้ตัวนี้อีกน่าจะได้แล้วก็มาฆ่าเอนเต้ตัวนี้ใช่ทุกคนจริงๆเราจะจับ แต่เราก็มานั่งฆ่า อันนี้ก็อยู่ในวันประมาณที่วันที่เท่าไหร่แล้วเนาะ แต่ว่าในการเล่นของเราครั้งนี้เราเล่นแบบมีความสุขเราเล่นได้นานมากนะถ้าไปดูกับ EP ก่อนๆเนี้ยเราจะแบบทำเป็นอะไรก็ไม่รู้แป๊บๆเดี๋ยวก็ตัดมาเพราะมัดไม่มีปัญหาไงทุกคน คราวนี้ก็ฆ่าทิ้งไปจริงๆด้วย ตอนแรกนึกว่าจะจับนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บมาเจอฮุปป้าทุกคนใน EP นี้คือ EP ที่เราไม่ได้หาเหวอะไรเลยเพราะเราฆ่าเทพไปเยอะมากแต่ว่ารู้สึกเราจะได้ลูคาริโอมาเยอะอยู่นะได้ลูคาริโอมาเกือบ4ตัว แต่ว่าเราฆ่าฮุปป้าไป2ฆ่าเอนเทไป1โอ้ยถือว่าสูญเสียเยอะนะทุกคน EP เนี้ย ก็สำหรับ EP นี้ก็น่าจะจบที่ ตีกับ ฮุปป้านะแล้วก็น่าจะไป EP ต่อไปเลยของวันที่ประมาณเท่าไหร่เราไม่แน่ใจเราขอใส่ ไว้ให้นะแล้วก็อ๋อใช่ๆระหว่าง EP เรากลับมาเจออีวาร์กสีพิเศษทุกคนมันเป็นสีฟ้าสวยๆแล้วก็จับเพราะ EP ต่อไปใช่ไหมทุกคนมันคือ EP ของ Polygon EP เนี่ยเราครับ PC ไปไม่ต่ำกว่า60อันทุกคน เราสามารถสร้างบ้านได้เลยนะเพื่อเราหาของแบบหลายนานมากกว่าจะจับโพลีกอนตัวนี้มานานพอๆหลายวันเลย เราได้โพลีกอนมา2ตัวทุกคนแต่ว่าเราวิธีการโพลีกอนไม่ได้ EP นี้ไม่มีอะไรมากมันจะเป็น EP สั้นๆและเอนเต้เกิดก็แค่ตีเอนเต้ให้ตายแค่นั้นทุกคน ไป EP ต่อไปกันน่าจะได้เลยโอเค EP ต่อไปเป็น EP ที่เซมี่เกิดพอดีทุกคนตอนเรากำลังจะเปิดอัดเพราะเราจะมาตามหาเซมี่อยู่แล้วเราลดต้นไม้ออกหมดแล้วทุกคนเห็นนะเราลดต้นไม้ออกไปหมดแล้ว คือมันหายากไงโปเกมอนตัวเล็กเราได้เซมี่ใน EP นี้มา2ตัวนะทุกคน ใช่เราได้เซมี่ใน EP นี้มา2ตัว โอ้โหนี่ก็แบบมา นี่น่าจะประมาณ EP 11 12 EP ประมาณ11 12นะทุกคน คือเซมี่มันก็มีท่าฮิวไงต่อไปก็คือเมโลเอต้าทุกคนเซมี่เกิดตอนเช้าเมโลเอต้าเกิดตอนพบค่ำทุกคน เอ้ยก่อนเช้าสิมันเกิดก่อนเช้าใช่แล้วก็ไปเจอกับ ฟูจิกิบานะเมกาแล้วเราก็โดนมาตีตายแบบสู้ไม่ได้เลยจริงๆคือมันเก่งมากอะ เราไม่มีโปเกมอนไฟที่จะฆ่ามันได้ทุกคน เห็นไหมเราตายแบบปุ๊บแต่เราก็ทำให้เราได้รู้อย่างหนึ่งนะว่าฮิคุซารุเราเร็วแล้วพอมานี่ไม่ใช่ EP 2อันนี้ EP 13ทุกคนเป็น EP ที่อัปเดตมาเป็นเวอร์ชัน Refog 8.2 ทุกคน เราได้เจอกับ ซามาเซนต้าใช่เป็นโปเกมอนชิลของภาค เจอร์นี่หรือภาค Sword and Shield นั่นเองก็คือโปเกมอนตัวชิลก็คือซามาเซนต้าทุกคนแล้วก็เลยแบบอุ้ยซามาเซนต้าสู้แม่งเลยจับแม่งเลยเปิดมาอย่างนี้ด้วยการจับซามาเซนต้าทุกคน อาจจะมีคำหยาบต้องขออภัยนะครับแล้วก็จับปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้อยู่แล้วทุกคนระดับฝีมือการจับและบอลอันเยอะมหาศาลของเราแต่ว่าตอนนี้บอลเราไล่หลอกกว่าตอนที่ทำบอลตอนนั้นเยอะมากแต่เรามีบอลสำรองอีกเยอะทุกคน เราไม่เคยยอมแพ้กันนี่อันนี้เราใช้เวลาหานานนะทุกคนกว่าจะเปิดคลิปได้ก็ต้องใช้เวลาหากันก่อน เพราะเราก็ไม่อยากให้คลิปมันน่าเบื่อจากการออกเป็นการเดินทางอย่างเดียวนะทุกคนเราก็เลยเป็น EP พยายามหาเทพหรือทำเป็น challenge อะไรสักอย่างนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาประมาณนี้แหละพอสมควรทุกคนแล้วก็มาพาดูใน EP นี้มีนี่ด้วยทุกคนการรีวิวก็คือ เปิดโปเกมอนเซ็นเตอร์ลอยน้ำทุกคนเป็นอัปเดต patch ใหม่มาเลยแล้วก็โชว์ซะหน่อยโอ้เท่ มีการเปลี่ยนลงเปลี่ยนร่างแล้วก็มาเจอโปเกมอนซาเชียนนั่นคือตัวซอสนั่นเองทุกคนใน2ตัวนี้ต้องมีคนชอบกันบ้างแหละนะก็คือซาเชียนกับซาเซนต้าพอมาอยู่คู่กันแล้วมันเท่มากเลย ซามาเซนต้านะทุกคนจะเกิดตอนคืนส่วนซาเชียนจะเกิดตอนเช้านี่คือการให้ความรู้ไว้ก่อนนะทุกคนนะเผื่อใครจะไปเล่นจะได้รู้กันนะครับ โอเคแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเกิดชิวมาแล้วยังไงเราก็ต้องได้ซอสมาด้วยทุกคน ระหว่างโล่และดาบไม่มีทางจะแยกออกจากกันเราก็เลยจับมาทั้งคู่เลยทุกคนแต่ใครจะไปนึกว่าเราจับได้ทั้งคู่ทุกคนดูสิเห็นไหมแล้วก็จบ EP เอาละครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นยังไงกันต่อแล้วเป็นคลิปอะไรต่อไปก็ไปดูกันเลยบ๊ายบาย